สวัสดีครับกลับมาพบกันนะครับ วันนี้ผมจะขอแนะนำให้รู้จักกับตัว Vivo V15 Pro นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่เพิ่งออกมาในบรรดา V Series เนาะก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจและเพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะมีจุดเด่นเรื่องของตัวกล้องหน้าที่เป็น pop-up นะครับ เห็นว่าซ่อนอยู่เนาะ แล้วคือกล้องหลังเนี่ย3ตัวเป็น AI Triple Camera ก็จะมีฟังก์ชัน AI มากมาย ก็คงมาบอกความรู้สึกในการใช้งานและกันที่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้คือมีการจับจองถึงวันที่เท่าไหร่8มีนาเนาะไม่รู้คลิปนี้จะเผยแพร่เมื่อไหร่นั่นแหละก็ตามนั้นละกัน คราวนี้คือ ตัว Vivo V15 Pro เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่สวยงาม ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่วัยรุ่นนะครับแต่มันก็สวยนะเวลาถือไปไหนเนี่ยคือถ้าสีลักษณะนี้นะเทรนด์เหมือนเทรนด์สมาร์ทโฟนหลังๆเนี่ยเขาออกแบบมาประมาณนี้แหละแล้วก็ vivo เนี่ยก็คือเป็นผู้นำเทรนด์คนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ออกแบบตัวเครื่องมาในแต่ละรุ่นเนี่ย เขาเรียกว่าเวลาสะท้อนแสงมันก็จะมีลวดลายติดอยู่ที่ฝาหลังอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาสะท้อนแสงเราจะเห็นตัวลายเห็นไหมลายเลื่อมๆอยู่นะครับ ถ้ามองดูแล้วก็จะสังเกตเห็นนะครับ คือนอกจาก คือจุดเด่นผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว จริงๆมีรีวิวน่าจะมีรีวิวอ่านรีวิวกันบ้างไปบ้างนะครับออกไปเยอะแยะแล้วล่ะคือหน้าจอเนี่ย 6.39 คือหน้าจอ 6.39 ก็ถือว่าการแสดงผลกว้างมากนะครับ ใหญ่ ใหญ่มากเลยทีเดียว แต่ ถ้ามีติ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้แบบ ขัดลูกหูตา ดังนั้นเจ้าตัว V15 Pro เนี่ยเขามีกล้องหน้า pop-up ด้านบน ดังนั้นการแสดงผลจะเห็นว่าเต็ม stream มากเลยนะครับ เต็มตาเต็มใจแน่ๆนะครับ ดังนั้นก็คือเล่นเกม ดูหนัง มัลติมีเดียทั้งหลายที่เกี่ยวกับภาพเนี่ย เต็มที่ครับ อันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็น ถ้าส่วนตัวผมว่ามันโอเคมากนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ตัวสเปคนะครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็นตัว Snapdragon 675 AIE ที่เป็นรุ่นแรกในประเทศไทยที่เปิดตัวเลยนะครับ ถือว่าแรงมาก ปีก่อนผมเคยได้ใช้ 665 เนี่ย มันก็หรือ 65 วะ665 นั่นแหละครับโทษที ก็นี่แหละ แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรด ผมว่า 65 มันก็โอเคแล้วนะ มันทำได้ดีในระดับที่โอเคแหละ เล่นเกม PUBG อะไรอย่างเงี้ย กับ ROV ก็อาจจะมีแบบนิดๆครับ มันอาจจะไม่ smooth มาก แต่ 675 เนี่ยถือว่าโอเค ผมว่าน้องๆ พวก 835 เลยนะ ใช้ได้เลยครับ เล่นพวก ROV เล่น PUBG อะไรเงี้ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ สบายๆ ไม่ต้องเป็นราคา 2-3 หมื่นนะ ผมว่า Android ในราคาระดับนี้อย่าง Vivo V15 เนี่ยทำได้ดีมาก รวมถึงอย่างที่บอกว่าหน้าจอมันเต็มอ่ะ ผมคือโดนใจเลยสำหรับคนเล่นเกมนะครับ ด้วยหน้าจออัตราส่วน 19.5 ต่อ 5 นะต่อ 9 นะครับ มันก็จะทำให้ เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันมันก็สามารถทำได้แล้วแหละก็คือบางทีมันก็เต็มบ้างไม่เต็มบ้างอย่างพวก YouTube นะครับ บางทีอาจจะเต็มจอแต่มันก็ปรับได้แบบเกือบเต็มจอเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างเกมทุกเกมเนี่ยเท่าที่เล่นหลักๆก็เต็มจอนะ PUBG ROV อะไรอย่างเงี้ย จริงเขาก็สมัยมาเพื่อรองรับหน้าจอแบบนี้มาเยอะแล้วครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวครับ กล้องด้านหน้า Pop up ที่เป็น 32 ล้านนะครับ มันโผล่มาแป๊บหนึ่งมันเป็น security เนาะไม่เป็นไรก็จะมีเรื่องของกล้องหน้าที่เป็น 32 ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าเยอะที่สุดในปัตตภีนี้แล้วนะเวลานี้นะ แต่ว่าผมว่าปีนี้เดี๋ยวก็มาอีกแหละประมาณนั้นครับ อ๋อ Vivo V15 Pro นี้คือได้ราคาที่ 14,999 บาทนะครับ ราคานี้ก็ไม่แน่ใจว่ามี bundle โปรโมชั่นกับโอเปอเรเตอร์ไหม ถ้ามีอนาคตก็อาจจะถูกกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับถือว่าราคา 15,000 นี่โอเคนะ ราคากลางๆนี่แหละ ได้ครบหมดครับ ROM เท่าไหร่ พื้นที่ภายในเนี่ย 128 กิกนะครับ พื้นที่ส่วน RAM นะครับ ที่หน่วยประมวลผลเนี่ย6กิกก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ 6 กิก นี่มากกว่า PC สมัยก่อนของผมนี่เครื่องที่ตั้งอยู่ข้างบนเนี่ย ยังมีแรม4กิกอยู่เลย นี่มัน 6 กิกแล้วนะครับแรมก็ถือว่าจัดเต็มนะครับ กล้องด้านหลังเป็น AI Triple Camera จะเห็นว่า ออกแบบมาได้สวยงาม ที่เป็นหนานิดนึงเพราะว่ามันจะมี pop-up กล้องด้านหน้าที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้เรื่องของ กล้องด้านหลังหนา แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับในการใช้งาน ก็จะมีกล้อง 48 ล้านนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ มี 5 ล้านตัวหนึ่งมี 8 ล้านตัวหนึ่งครับก็คือเป็น3เลนส์นะครับ มีกล้อง 3 ตัว ก็ f 1.8 ส่วนกล้องหน้าเป็น f 2.0 นะครับ Battery เนี่ย 3,700 ก็คือด้วย CPU ที่เป็นSnapdragon 675 ทำให้เวลาการใช้งานเนี่ย ผมว่าทั้งเล่นเกมทั้งถ่ายรูปทั้งอะไรเนี่ย วันหนึ่งก็อยู่นะครับ ได้เลยอ่ะ ผมว่ามันโอเคมากนะครับ สีมี 2 สีเนาะ มีสีฟ้าที่เรียกว่า Topaz Blue และสีแดง Ruby Red นะครับ นี่แหละ ก็เปิดมารวมๆนะครับ ก็ประมาณนี้สเปค อื่นๆ รู้สึกว่าจะรองรับตัวชาร์จเร็ว เพราะว่าผมลองชาร์จแบบ USB ปกติ มันก็ขึ้นช้าอืดอาดแต่ว่าพอชาร์จกับตัวที่เป็น ตัวจ่ายไฟที่มันเยอะขึ้นนะ มันก็ชาร์จเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าเนาะ มี fast charge เพราะว่าในสเปคจริงๆ เหมือนอ่านดูมันไม่มีบอกนะแต่หรือบอกผมไม่รู้ก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่รองรับว่าถ้ามีตัวจ่ายไฟที่วัตต์มากขึ้นมันก็จะชาร์จเร็วนะครับ ตัวอื่นๆมีอะไรอีกล่ะที่น่าสนใจ Full View Display อันนี้ก็ Ultra Full View Display ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกนะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวขออนุญาตไหนๆก็เห็นแล้วว่าเป็นเรื่องสแกนลายนิ้วมือเนาะผม เนี่ยครับสแกนลายนิ้วมือถือว่าเร็วนะ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ Oppo โทษที <laughs> Vivo เนี่ยมานานแล้วล่ะ จริงๆ หลายค่ายก็มีนะครับ เริ่มมีแล้วจริงค่ายจีนหลายๆค่าย Vivo ก็ถือว่าน่าจะเป็นผู้นำนะครับ ในเรื่องของการทำการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ทำให้เขาเรียกว่าการใช้งานเนี่ย สะดวกมากขึ้นไหมก็มากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยหน้าจอที่มันเต็มตาดังนั้นถ้าจะมีปุ่มอะไรสแกนมาอยู่ตรงข้างเลยนะมันอาจจะไม่สะดวกครับบนหน้าจอก็โอเคดี ยังมีปุ่มตัว soft key ตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับ OS ที่เป็น Funtouch OS 9 นะครับบน Android 9 ด้วยทำให้การเลื่อนครับลื่นไหลนะครับไม่ต้องกลัวเลยอันนี้ จริงๆมี detail ในรายละเอียดตัวพวกแอปพลิเคชันอะไรเพียบเลยในเรื่องลูกเล่นกล้องอีกครับเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากสเปคตัวรูปร่างดีไซน์ครับอ๋อดีไซน์เนี่ยด้านข้างจะเห็นว่ามีปุ่มกดเนาะอันนี้คือ3ปุ่ม เร่งลดเสียงปิดเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ อ๋อแค่เหมือนข้ามลายนิ้วมือไปลายนิ้วมือก็คือสแกนแล้วเนาะจริงๆเรื่องของ ขออนุญาตอาจจะขออภัยที่ข้ามไปข้ามมานึกอะไรได้ผมพอดีก็ไม่ได้มีสคริปต์เนาะก็ด้นสดเอาละกันก็จะมีเรื่องของการ นอกจากสแกนลายนิ้วมือแล้วนะครับในการเข้าใช้งานที่เป็น security เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ใบหน้านะครับสแกนลาย จดจำใบหน้านะครับ โดยที่ใช้กล้องหน้านี่แหละ ด้านซ้ายผมไม่ได้มี อะไรไว้นะครับอันนี้มันก็เลยเรียกใบหน้าขั้นแรกคือสแกนนิ้วมือก่อนถ้านิ้วมือผ่านก็คือผ่านนะครับแต่ถ้าลายนิ้วมือไม่ผ่านเนี่ยมันจะมาเรียกที่กล้องหน้านะครับนี่นิ้วซ้ายแต่ผมยื่นหน้าไปนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับได้แล้วอันนี้คือใช้ใบหน้าในการเข้าใช้งานนะครับ ถือว่าเร็วนะครับกล้องมันชักขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับเลื่อนตัวนี้กล้องเนี่ย pop up camera ได้ถึง 300,000 ครั้งก็คือไม่พังแน่ๆเขาว่าอย่างนั้นนะก็ต้องลองใช้กันไปครับแต่ถ้าในมือเนี่ยก็เข้าเลยทีเดียวครับถือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะครับสองในเรื่องของการ ความปลอดภัยนะในการเข้าใช้งานโอเค อื่นๆเราตีดูเรื่องตัวครอบตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องคือดีไซน์เนี่ย ด้านล่างหลายคนก็คือคอมเมนต์ว่าทำไมไม่เป็น เขาเรียกว่าพอร์ต USB Type C นะครับจริง Micro USB ผมว่าก็โอเคนะแต่ปัจจุบัน ที่ผมใช้เนี่ยก็เป็น Type C เกือบหมดแล้วยังมีพวกไมโครโผล่มาบ้างนะครับแต่คือว่าโอเคนะก็ยังผมว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะยังซื้ออยู่นะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดก็ไม่ได้โฟกัสก็ขออภัยนะครับยังไม่ชัดบ้าง มีไมค์นะครับมีลำโพงมีช่องเสียบหูฟังอยู่ครบนะครับ ด้านล่างก็คือจะเป็นที่ใส่ memory นะครับ256แต่ผมว่า52ก็ได้512ก็น่าจะใส่ได้แหละด้านบนเป็นซิมนะครับผมอาจจะไม่ได้ถอดให้ดูแต่ว่าในรีวิวเนี่ยมีภาพถ่ายเก็บไว้ก็คือเป็นถอดออกมาปุ๊บจะมีใส่ได้2ซิมนะครับที่เป็นไมโคร nano US nano SIM นะครับ ก็คือเป็นไม่ได้เป็นไฮบริดก็คือสามารถใส่ได้ทั้งซิมและ memory พร้อมกันเลยนะครับรวมถึงตัวปุ่มด้านข้างตัวนี้จะเป็นปุ่มของตัว เรียก Google Assistant นะครับหรือว่าถ้าใน Vivo เองเนี่ยเขาให้ AI มาตัวหนึ่งที่เรียกว่า Jovi นะครับ Jovi เนี่ยคือจะเป็นผู้ช่วย AI นะครับที่ ช่วยเราในการใช้งานต่างๆมากมายก็จะเป็นเทรนด์ AI แล้วก็แน่นอนว่า Vivo V15 เนี่ยก็คือมาพร้อมกับ AI นะครับ ตัวการใช้งานอื่นๆผมว่าน่าจะครบถ้วนนะครับไปดู setting กันหน่อยดีกว่า Setting นะครับ ก็มีมากมายครับ อันนี้ให้ดูว่า โอ้เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค บนสมาร์ทโฟนใช้สมาร์ทโฟนถ่ายเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ โหมดการใช้งานเครื่องบินตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วมันอาจจะแบบนี่หน่อยนะ มี OTG ด้วยนะครับ มี Bluetooth มีแถบสถานะ และการแจ้งเตือนอันนี้ก็คือจะเป็น basic ของ Funtouch OS อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการใช้งานครบ การใช้งานนำทางระบบ นี่ Jovi นะครับ ที่สามารถที่จะเพิ่มเรื่องของกล้องอัจฉริยะ อันนี้มีอยู่แล้ว AI Triple Camera ใบหน้าสวยต่างๆนะ เดี๋ยวไปดูฟีเจอร์กัน ตัวรู้จักจำรูปภาพนะ ก็มีการตั้งเวลาถ่ายภาพต่างๆ ได้ผลิตภัณฑ์ อื่นๆนะครับ สถานการณ์อัจฉริยะก็จะจำลองสถานการณ์ต่างๆ ให้เราได้นะจำแนกว่าเป็นโหมดไหนสภาพอากาศยังไงพักผ่อนกีฬาการแข่งขันเตือนความจำการเดินทางตั้งค่าได้นะครับ การแข่งขันต่างๆ มีปุ่มกดอัจฉริยะด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าปุ่มด้านซ้ายมือนี่แหละที่เป็น Google Assistant นะครับ ก็จะเรียกว่าใช้งานอะไรได้บ้าง นะครับตามนี้ มีโหมดมอเตอร์ไซค์อันนี้ผมว่าไม่เขาไม่ได้โปรโมทนะครับ แต่ผมว่ามันมีประโยชน์นะสำหรับคนขับมอเตอร์ไซค์เวลาขับขี่แล้วเนี่ย ก็คือมันจะล็อกหน้าจอให้เป็นโหมดนี้นะครับ แล้วก็เฮ้ยเออดีอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ปุ๊บมันตัดสายเรียกเข้าอะไรเรียบร้อยนะครับ กดทีเดียวก็คือเข้ามาใช้งานได้ทันทีนะครับ นอกจากนั้นเองก็จะมีโหมดเรื่องของเกมคิวหรือ เป็นการเร่ง การช่วยนะครับในการเล่นเกมที่ทำให้เราเล่นเกมได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็ลงเกมอะไรไว้มันก็จะช่วยเรานะครับ เช่น ROV แล้วแก้ไขได้ไหมนำออกเพิ่มเข้ายังไงล่ะเนี่ย ไม่นำออกสิเพราะเราเข้ามาแล้วนะครับ เปิดประสบการณ์ผู้ใช้งานเกมมันก็จะเป็นพวก ปิดพวกการใช้งานสายต่างๆ แล้วก็ช่วย boost Memory ให้นะครับทำให้เล่นเกมเนี่ยลื่นขึ้นนะครับ มีโหมดรบกวน การแสดงผลหน้าจอต่างๆ ปรับอุณหภูมิสีก็มีอยู่แล้วนะปรับอุณหภูมิสีร้อนเย็นได้นะครับ ลดแสงสีฟ้าได้ อัตราส่วนใช้งานแอปอันบุคคลที่ 3 อันนี้ยังไม่มีแฮะ โอเคมีการถนอมสายตานะเปิดได้นะครับ ความปลอดภัยแบตเตอรี่ภาษาแรมและพื้นที่การเก็บข้อมูลนะครับ ผมว่า 128 กิกนี่เหลือๆครับ สบายๆเลยอ่ะใช้งานได้ดีครับ การใช้งานอัจฉริยะต่างๆ ก็ยังมีให้ครบนะครับ Smart Wake Up เปิดปิดหน้าจออัจฉริยะขยับเพื่อเปิดไฟฉายแจ้งเตือนอัจฉริยะได้หมดนะครับ ก็แล้วอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใช้งานหรือเปล่า ฟังก์ชันแบบหลายหน้าจอก็สามารถแยกหน้าจอด้วยตัวเองก็ได้นะมีบอกว่าแยกหน้าจอยังไงนะครับ แยกหน้าจอข้อความก็ได้มีข้อความขึ้นมานี่ครับ สามารถแยกหน้าจอข้อความได้ง่ายๆ แอปที่แนะนำใช้แยกหน้าจอได้นะครับ นี่ก็มีแอปต่างๆ มากมายนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ถ้าเรายังไม่มีเนาะเนี่ยพวกเนี้ยเปิดในนี้ ชึบนี่ครับ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเป็น Facebook นะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่จะเป็นไลน์ก็ได้แต่ไลน์ผมไม่ได้ลงไว้ ยังไม่ได้ active นี่ครับ ด้วยหน้าจอใหญ่เนาะสามารถใช้หน้าจอ2หน้าจอได้พร้อมกันนะครับ ทำงานพิเศษมือเดียวก็ทำงานได้เช่นแป้นโทรศัพท์แผงตัวเลขเพื่อใช้งานอย่างตัวนี้จริงๆผมว่ามันก็จับถนัดมือดีนะทั้งที่เป็นหน้าจอ 6.39 แต่ว่าถ้าหากไม่ถนัดอีกสมมติว่าเวลาใช้บางทีมันก็อาจเนี่ยไม่นิ้วมือผมเล็กครับอาจจะไม่ถึงตรงนี้ ก็สามารถที่จะทำให้ย่อได้นะครับอันนี้ มีโคลนแอปครบถ้วนนะครับแอปต่างๆที่เป็นโซเชียลนะครับและคำแนะนำในการโคลนแอปนี้สามารถเปิดได้เลย เริ่มต้นใช้งานด่วนนะครับมีหมดทุกอย่างเปิดได้ มี ตั้งค่าเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ มี Easy Touch ที่สามารถที่จะ Easy Touch ที่สามารถที่จะเปิดได้แล้วก็จะเป็น วงกลมขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีตัว shortcut ต่างๆแล้วก็กดบันทึกเสียงนี่คือสามารถที่จะช่วยเราประหยัดเวลาในการใช้งานได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนี้แล้วแต่ถนัดคือมีฟังก์ชันในการส่วนตัวได้ครบนี่มีโทรผ่านวิดีโอแบบเปิดใบหน้าสวยได้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับเรา ขอโทษขออภัย มีแมกกาไซ รู้สึกว่าซิ่งไปโอเคก็ มีตัวโหมดหน้าสวยที่เป็นวิดีโอนะสามารถไลฟ์ โทรหาเป็นแบบวิดีโอได้แล้วก็หน้าเราสวยอย่างนี้ไม่ต้องอายแล้วหน้าตาคล้ำอะไรเงี้ย vivo จัดให้หมดนะครับ อื่นๆก็ไม่มีละมีสำรองการขายด้วย โอเคก็ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ผมว่าน่าจะเป็นกล้องละ เป็นกล้องแอปพลิเคชันก็จะมีให้ครบนะครับ กล้อง กล้องนี่มีฟีเจอร์เพียบเลยอ่ะด้วยเป็น กล้อง3เลนส์3ตัวนะครับทำให้กล้อง3ตัวเนี่ยมี wide ก็เก็บภาพได้กว้างนะครับ นี่แบบธรรมดานี่แบบ wide มีโหมด ถ่ายภาพบุคคลนะครับในระยะต่างๆที่สามารถที่จะ ปรับค่า f ได้นะครับนี่ครับ f ที่เป็น กว้าง แคบได้หมดนะครับ มีโหมดอันนี้เป็น AI ที่เลือกซีนได้ว่าจะเป็นลักษณะไหน เลือกเป็น AI ก็ได้หรือไม่ต้องเลือกก็ได้ครับเอาออก ปิดไปมีโจวี่ด้วยครับจริงๆแล้วโจวี่นี่คือ ก็ดูภาพแล้วก็ดูเรื่องของตัวชื่อต่างๆนะครับแต่เขาจะหาว่าภาพนี้เป็นของอะไรระบุก็เจอมาประเมินว่าเป็นปลอกหมอนลายรถยนต์อะไรกันแล้วแต่นะครับ แล้วก็ เรา มีอะไรอีกล่ะ มีหน่วงเวลาอันนี้ก็เป็นปกติด้านล่างนะครับเป็น โหมดครับมีโหมดวิดีโอมีทั้ง time lapse แล้วก็ตัว slow motion นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวมาให้ดูตัวอย่างก็ได้มีเซลฟี่น่ารักที่เป็นแบบใช้ลายการ์ตูนต่างๆเนี้ยคือสนุกสนุกดีนะเป็น AR เซลฟี่นะครับ AR sticker ผมว่าเด็กๆชอบมากเลยอ่ะผมว่าวัยรุ่นนี้โดนมีให้เลือกเพียบเลยอ่ะสามารถเราโหลดเพิ่มเติมได้นะ มี วิดีโอก็เป็น wide ได้นะครับ ไปดูหน้า AI หน้าสวยเนี่ย AI หน้าสวยเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ครับมีทั้งเรื่องของใบหน้า สามารถเลือกใบหน้าเขลาคางอะไรต่างๆ ได้ปรับหน้ากรามช่วงตาได้ทั้งหมดเลยครับ รวมถึงตัวศีรษะ อันนี้คือ AI Shaping Body Shaping นะครับ ก็คือสามารถทำให้สะโพกอะไรต่างๆ เนี่ยสามารถที่จะแบบ แคบลงได้ทำตัวสูงได้ขายืดได้ไหล่กว้างได้อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถทำได้หมดทุกอย่างเลยอันนี้แบบ มันเจ๋งดีนะครับ แต่ภาพต้องบอกว่าออกมาจริงๆแล้ว สัดส่วนของภาพมันก็จะแบบดูแปลกๆหน่อยเพราะมันเป็นการเขาเรียกอะไรการยืดภาพอะครับ ยืดหรือหดภาพนะครับ บางทีต้องปรับดีๆ ให้มันแบบ balance นะครับ ถ้ามันไม่ balance ก็จะดูแบบภาพแปลกๆเหมือนกัน เท่าที่ลองดูเนาะ ภาพกลางคืน อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ มีพาโนรามา มีมืออาชีพเป็น manual ก็ปกติ มี dock นะครับ สามารถถ่าย dock ได้หมดต่างๆครบ สามารถที่จะดูเรื่องของนี่ครับ หน้าจอเต็มก็ได้นะครับ อัตราส่วน 16 19 ต่อ .5 ต่อ เท่าไหร่ล่ะ 9 ใช่ไหมจะไม่ผิดงงแล้ว ฮะ ประมาณนั้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูอัตราส่วนก็ได้ตรงด้านบนมันจะมีบอกว่าเนี่ย4ต่อ3 19.5 ต่อ 9 นะครับ66 ต่อ 9 1 ต่อ 1 แล้วแต่ว่าเราอยากใช้แบบไหนใส่ลายน้ำได้นะครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะ มันจะกลืนกับข้างล่าง มีพื้นที่เก็บโทรศัพท์หรือการ์ดสามารถตั้งค่าได้เลยเวลาถ่ายภาพหรือวิดีโอให้ไปเซตให้เซตว่าไปบันทึกอยู่ที่ไหนนะครับ มีเสียงชัตเตอร์ เปิดไหมกรอบ เสียง pop up กล้องมีไหมอะไรเงี้ยเพื่อให้เรารู้นะครับ ถ้าเป็นแบบวิดีโอนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าได้ ถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ 4K 60 เฟรม แบบ Full HD ก็ได้นะครับ แล้วก็มีบอกว่าตัววิดีโอ 1 นาทีเนี่ย 4K 30 เฟรมเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 320 เมกนะครับ ตะกี้มัน 4K เนาะ อ๋ออัตราเฟรมอัตโนมัติ 4K น่าจะได้ 30 จริง ๆ ด้วย มันตั้งไว้ครับ 4K คิดว่าไม่น่าจะถึงนะครับ น่าจะได้แค่ 30แต่ว่า720 720p เนี่ยได้ 60 แน่ๆ 1080 ก็น่าจะได้60ไหม ได้ครับ ยกเว้น 4K เนาะที่ไปไม่ถึง แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ผมว่าภาพที่ถ่ายออกมาถือว่าดีแล้ว ใช้ได้ ด้านบนนะครับ มีตัวกล้องโทษทีครับ ดู มีแสงเอฟเฟกต์ใส่บุคคลแบบต่างๆ ที่เป็นสตูดิโออันนี้คือต้องบอกว่าก็เหมือน iPhone เนาะทุกค่ายอย่างนี้ Android ก็มาครับ ได้หมดเลย แสงลุงแสงแต่ว่าแสงอาจจะดีกว่า หรือว่ามีลูกเล่นเยอะกว่านะครับเนี่ยครับ พื้นหลังเป็นขาวดำก็ได้นะครับ มีลูกเล่นค่อนข้างครบเลยทีเดียว มีตัว Live Photo นะครับ Live Photo ด้านบนก็มีนะครับ มี HDR เปิดอัตโนมัตินะครับ ขยับไปหน้าอยู่วงกลม จริงๆ ถ้าเราถ่าย มันเป็น AI ครับ คือมันสามารถที่จะแนะนำเราได้ว่า ซีนนี้เป็นยังไง หรือว่าถ้าเราถ่ายภาพ วิวก็จะออกเป็นภาพวิวก็จะปรับสีโทนสีโทนแสงให้นะครับแล้วรวมถึงตัวบุคคลถ้าถ่ายบุคคลหมายถึงหน้าเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะ track หน้าให้อยู่ตรงกลางให้นะครับแต่ว่า อันนี้โหมดนี้จะใช้ได้แค่คนเดียวคือเฉพาะโหมดมึงบุคคลเดียวเท่านั้นจะไม่ได้เป็นกลุ่มนะผมว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ช่วยทำให้ AI ตัวนี้ฉลาดขึ้นแล้วก็สามารถ track ใบหน้าเนี่ยเป็นกลุ่มได้นะครับให้ภาพมันอยู่กึ่งกลางหรือแบบทำให้มัน องค์ประกอบภาพสมส่วนแล้วก็ครบอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถือว่า น่าจะประมาณนี้แหละเรื่องกล้องผมว่าชัตเตอร์ผมว่านี่ก็โอเคอยู่แล้วรวมถึงกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเวลาใช้เนี่ยมันก็จะถ่าย pop up ขึ้นมาแบบนี้ครับอันนี้ถ่ายตัวนี้อยู่นะ โหมดต่างๆก็จะมีค่อนข้างครบถ่ายวายได้นะ บางโหมดก็จะสามารถถ่ายวายได้ด้วย มีหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะครบเลยอ่าฮะ โดยรวมนะครับก็ถือว่าในราคาระดับนี้แล้วก็คือฟีเจอร์อัดแน่นขนาดนี้ผมว่าก็ น่าสนใจมากนะครับสำหรับ คนที่กำลังหาเครื่องใหม่อยู่ผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่โอเคเลยนะครับผมสำหรับ Vivo V15 Pro วันนี้ก็คงมีรายละเอียดประมาณนี้หากจะมี ขาดตกบกพร่องบ้างก็ขออภัยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ